สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ค่ะวันนี้พี่เจนนี่ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมศูนย์รับพัสดุของบริษัท Enjoythaistore ที่ประเทศอังกฤษกันค่ะ บริษัทของเรานะคะมีศูนย์รับพัสดุอยู่ที่ตึกนี้เลยนะคะ เป็นตึกสีส้มนะคะ เป็นตึกสีส้มสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ในใจกลางธุรกิจนะคะของเมืองแฮมโมแฮมสเตดนะคะ เมืองแฮมโมแฮมสเตดซึ่งเป็นเมืองที่มีโกดังมากที่สุดเมืองหนึ่งเลยนะคะ ที่รองรับพัสดุจากทั่วโลกนะคะ ตอนนี้นะคะพัสดุก็ได้มาถึงที่ศูนย์ของบริษัท Enjoythaistore เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีศูนย์รับกระจายสินค้านะคะ ศูนย์รับพัสดุจากประเทศอังกฤษนะคะ พร้อมที่จะกระจายพัสดุไปทั่วประเทศอังกฤษนะคะ และพร้อมที่จะกระจายสินค้าหรือพัสดุของเราไปทั่วยุโรปค่ะ วันนี้มารับพัสดุนะคะสองกล่องนะคะจากที่ไทยค่ะมาถึงที่ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกระจายไปให้กับลูกค้าของเรานะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศเยอรมันค่ะ